มาแล้วครับรอก Van Staal เอามา test แล้วครับผมประกบกับคันเรียวโกอุลตร้าสเกล วี ทู นะ ตีอยู่ที่ระเบียงสองหน้าบ้านนี่แหละครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเฮ้ยเจอปลาบึกแล้วแม่งเป็นยังไงถือว่าเป็นงานแรกเลยนะที่ลงนะ ไฟแรกเลยครับผมตีก็ไม่ต้องตีไกลตีใกล้ๆนะไม่ต้องตีไกลเพราะว่าบ่อมันไม่บ่อมันไม่กว้างเราก็ตีอ่อยแถวๆหน้าบ้านก็พอแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเวลาอัดปลาเป็นยังไงบ้าง โอ้โหกว่าจะได้ มาดู Van Steel กันดีกว่าว่าเป็นยังไง มาแล้วครับ Van Steel เสียงนี่กริ๊งกราง โอ้โห เป็นไง Van Steel เบรกนี่แบบหนึบได้มั่นใจ ตัวน่าจะใหญ่แล้วนี่ โอ้โหรอบต่ำนี่ทำได้ดีเลยนะนี่ รอบต่ำนี่ทำได้ดีมาก Van Steel นี่นิ่งๆเลยอะ สี่จุดหนึ่ง นี่สุดยอดมาก ผมยังไม่ค่อยชินเบรกเท่าไหร่นะ ยังไม่ค่อยชินเบรกเท่าไหร่ ตัวก็ไม่ใหญ่หรอกดูเด้อ นี่ Van Steel ครางเลยอ้ออ้ออ้อ อ้ออ้ออ้อ ครางเลย Van Steel เอ็นไทลินสามสิบปอนด์นะไม่ชิน Van Steel ร้องเลยว่าเล่นหวานๆนิดนึง เล่นหวานๆนิดนึง ไม่มีไอตัวก้านก็ไม่ได้เป็นไรนะ Van Steel ที่สุดยอดอยู่แล้ว รอบต่ำอ่ะ สี่จุดหนึ่ง ถือว่าใช้ได้แล้วเนี่ย เออเป็นไง เบรกเนียนใช้ได้ เพิ่มอีกนิดนึงกลัวขาดนะนี่ เพราะสายแค่ไทลินแค่สี่สิบปอนด์ไอ้สามสิบปอนด์แค่นั้นเอง ไม่ยอมนะนี่ ตัวก็ไม่ได้ใหญ่มากนะอู้ก็ใหญ่อยู่ด้วยนี่ เห็นไหม ใหญ่ใช้ได้อยู่หาว่า เอาขึ้นมาถ่ายรูปหน่อย อึ๊บโอ้โห ประมาณสิบโลได้อยู่ เห็นไหม สิบประมาณสิบโลเนี่ยเห็นไหม โอเค Van Staal นี่ได้เรื่องอยู่ได้ดิ แหม สุดยอด เป็นยังไง โอ้โหปลาไซส์ประมาณขนาดนี้ โอเคครับ ปล่อยลงคืน นี่มาอีกตัวแล้วครับ กินง่ายมากเลยนะที่เนี่ยระเบียงสอง Van Staal ทำงานที่ได้ดีมาก โอ้ทำไมวิ่งโหดทวะ วิ่งโหดมาก ติดอะไรมาอีกวะเนี่ย สายใครวะเนี่ย พี อี สีม่วง ปลารับแขกที่นี่ก็ไซส์ประมาณสักสิบโลสิบห้าโล โอ้ เอาเรื่องได้นี่ มาแป๊บเดียวแม่มสามตัวแล้ว Van Staal ร้องเลยเป็นไง โคตรนิ่งเลย Van Staal นิ่งมากเลยนะ ไม่โยกไม่คลอนเลย เบรกก็โอเคอยู่ไม่ได้ไม่ได้ปรับเยอะเพราะว่าใช้นี่เว้ย ใช้อ่าเอ็นไทลินสามสิบ กลัวขาด นะครับก็ปรับให้มันหวานๆนิดนึง แต่ขนาดนี้ก็ถือว่ากำลังดีแล้วผมว่าก็หนักอยู่นะ ดึงทีก็น่าเกือบทิ่มเหมือนกันนี่ รอบต่ำได้เปรียบนะเวลาอัดปลา แต่ตัวนี้ Van Staal เป็นรอบ สี่จุดหนึ่งนะ งัดหน้าบ้านนี่เสียวหักเว้ย โอ้สุดยอด เกี่ยวเข้าข้างตาเฉยเลย อันนี้ไม่เข้าปากนะครับนะเข้าแบบมุมตา โอเคมีเอ็นด้วยนะนี่ เอ็นใครไม่รู้นี่สีชมพูเห็นไหมนี่ เดี๋ยวค่อยดึงขึ้น นะครับอันนี้ปล่อยไปก่อน ปึ๊บ สุดยอดเลย Van Staal แข็งแรงบึกบึนมากรอบต่ำอีกต่างหากนะครับนะ อัดปลานี่โอ้โหไว้ใจได้เลยนะครับสุดยอดมาก Van Staal แม่งไม่เกี่ยวกับไอ้นี่ละ แม่งไปพันกับสายนี่ละ พันกับสายที่ผมตกสปิวแล้วนี่ งานเข้าแล้วนี่ เห็นนะ งัดโหดไปเลย บิดเข้าไปอีก เบรกแม่ง เป็นไง เบรกเนียนใช้ได้ นี่ยังไม่ได้ปิดโหดนะนี่ปิดให้มันแบบออกได้บ้าง งัดโหดไปเลย อือมาละ ตัวใหญ่ใช้ได้ ดื้อพอสมควร มา โอ้โห ตัวใหญ่ไหมนี่ ใหญ่ใช้ได้แล้วนี่ โอ้โห ตัวเบลเลอร์เลย เป็นไง สิบกิโลนั่นนี่นะเอาเรื่องเหมือนกันไปปล่อยคืน ฮึบ ไปเลย